สวัสดีครับ ก็มาพบกับมุมมองทางเทคนิคนะครับสำหรับ SET Index ตอนวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ ถือว่า rebound สวยเลยนะครับก็หลักๆเนี่ยมันก็เป็นตามสัญญาณเราแหละนะครับที่เราคุยกันว่าMarket Breadth เนี่ยตอนวันศุกร์เนี่ยเราก็เห็นว่า New Low มันเยอะนะครับมันเยอะก็คือ วันศุกร์เนี่ย นะครับก็คือตัวเลขที่เราดูกันมันคือ50นะครับอันนี้คือตัวเลขเย็นวันศุกร์มันขึ้นไป54ด้วยซ้ำก็คือจริงๆเนี่ยเกิน50ขึ้นไปเนี่ยเราก็เรียกว่าลักษณะของการเกิด panic แล้วล่ะนะครับเวลาเกิด panic เนี่ยนะครับเราคงมองรอบ technical rebound นะครับตอนวันศุกร์จุดที่เราคุยกันมี2จุดคือ1270กับ1230นะครับ1270ไว้เล่น false breakdown นะครับส่วน1230ไว้เล่นการลงมาแตะแนวรับนะครับซึ่งเราให้น้ำหนักไปว่า60 40นะครับ60เนี่ยคือ false breakdown นะครับก็ มันก็ตามเคสหลักของเรานะครับก็คือมันเป็น false breakdown นะครับถ้าเกิดเราดูในกราฟราย30นาทีเนี่ยเราจะเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นนะครับก็คือช่วงเช้าเนี่ย จะกลับไปยืนเหนือ1270เนี่ยยังกลับไปยืนไม่ได้นะครับแล้วช่วงบ่ายตอนแรกเนี่ยปรับตัวลงมาก่อนด้วยซ้ำนะครับก็คือเป็นการลงแบบให้หลุดโลให้คนเนี่ยตกใจก่อนด้วยซ้ำแต่ถ้าเกิดดูตัว RSI จะเห็นเลยว่าตัว RSI เนี่ยมันมีการทำ bullish divergence แล้วนะครับแล้วก็เกิด bullish divergence เสร็จปุ๊บเนี่ยแป๊บเดียวก็กลับมายืนเหนือ1270เลยนะครับเวลากลับไปยืนเหนือ1270นะครับก็เข้าเงื่อนไขของเราว่ามันเป็นการเกิด false breakdown แล้วล่ะนะครับก็น่าจะเป็นจังหวะในการเล่นกลับขึ้นไปนะครับในช่วงบ่ายก็เลย ปรับตัวขึ้นนะครับจนขึ้นมาปิดที่1282ได้นะครับ สำหรับทิศทางนะครับโดยรวมเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะเป็นการฟื้นตัวต่อแหละนะครับแต่การฟื้นตัวต่อเนี่ยมันก็อาจจะมีจังหวะแบบ pull back ลงมาก็ได้เพราะอย่าลืมว่าเวลามันมีการ แนวโน้มหลักมันยังเป็นลงอยู่นะถูกไหมครับเวลามันมีการปรับตัวขึ้นเนี่ยมันอาจจะมีจังหวะย่อก็ได้นะครับดังนั้นสัปดาห์นี้เนี่ยคีย์สำคัญก็คือ1270เนี่ยแหละนะครับถ้าย่อมาไม่ต่ำกว่า1270เนี่ยภาพในสัปดาห์นี้เนี่ยมันจะเป็นภาพของการเกิด technical rebound ขึ้นไปต่อสำหรับตัวของ SET Index นะครับอันนี้คือเราคุยในภาพระยะสั้นกันนะครับ เดี๋ยวเราลองมามองภาพใหญ่กันบ้างนะครับสำหรับในภาพใหญ่เนี่ย มันก็มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือว่า New Low เนี่ยนะครับในรอบ4สัปดาห์เนี่ย มันแตะ Panic Sell เนี่ยทีนะครับทีของผมก็คือว่าประมาณสัปดาห์นึงนะครับแตะประมาณ2รอบเลย คือปีที่แล้วเนี่ยจะเห็นว่าเวลามันมาแตะ Panic Sell เนี่ยมันจะประมาณสัก เดือนละครั้ง 2 เดือนครั้งหรือว่า 3 เดือนครั้งนะครับแต่มันจะมี ตอนสัปดาห์ที่แล้วมันแตะ 2 ครั้งติดเลยภายในสัปดาห์เดียวนะครับผมว่าย้อนกลับไปดูว่ามันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นหรือเปล่าก็คือแบบแตะแบบติดกันภายในแบบระยะประมาณ 1 สัปดาห์ประมาณนี้นะครับก็เห็นว่าเคยเกิดขึ้นนะครับเดือนมิถุนายนนะครับหลังจากที่มันเป็นแบบนั้นเนี่ยนะครับเราจะเห็นภาพของเซ็ตเนี่ยเป็นการแกว่งตัว sideway ทำฐานนะครับมันก็ประมาณสัก 2 เดือนแหละนะครับถ้าเกิดเราประเมินคร่าวๆอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นว่ามันอาจจะ set up กรอบใหม่แถว 1,260 ถึงประมาณช่วง 1,300 1,310 หรือเปล่าก็อาจจะแกว่งออกด้านข้างเนี่ยไปอีกสักระยะหนึ่งสำหรับภาพของ Set Index นะครับอันนี้ก็เป็น ภาพรวมของตลาดนะครับระยะสั้นเรามอง rebound แต่ว่าการ rebound เนี่ยมันเป็นการ rebound เพื่อทำฐานเป็น sideway ก่อนนะครับ เรามาต่อกันที่ภาพของ Set 50 Index Future นะครับสำหรับตัวของ Set 50 Index Future เนี่ย ก็ปรับตัวขึ้นนะครับแต่ Future ก็มีจังหวะเนี่ยหลอกก่อนเหมือนกันนะครับก็คือ ช่วงเช้าเนี่ย Future ก็พยายามจะปรับตัวขึ้นแหละนะครับแต่ไปติด SMA 20 นะครับไม่ผ่านแล้วก็โดนขายลงมาในช่วงบ่าย แล้วช่วงบ่ายเนี่ยมีการดึงหลุด low ด้วยนะครับก็คือหลุด low ที่ 815.5 ไปเนี่ยแต่เป็นการหลุด low แบบเกิด divergence นะครับแล้วสุดท้ายก็ปรับตัวขึ้นมาชนที่เป้าหมายนะครับแต่ก็น่าเสียดายแหละนะครับคือตอนนี้มันปรับตัวขึ้นไม่ผ่านเนี่ยเราก็เลยแบบอ่ะตั้ง stop loss แล้วกันนะครับคือตอนเช้าเราไม่ตั้ง stop loss เลยเพราะเราคิดว่ามันเป็น false break นะครับแล้วช่วงเช้ามัน rebound ขึ้นไปแล้วมัน rebound ไม่ผ่านผมก็เลยอ่ะงั้นเดี๋ยวลองตั้ง stop loss เผื่อๆแล้วกันที่ 815.5 สุดท้ายเนี่ยมันลงมาแตะ stop loss ก่อนแล้วก่อนจะปรับตัวขึ้นไปที่เป้าหมายนะครับดังนั้นถ้าคนโดน stop loss ไปแล้วเนี่ยก็ wait and see นะครับหรือใครที่แบบอาจจะ stop ไม่ทันว่ามันลงมาแป๊บเดียวเองแล้วมันปรับตัวขึ้นมาที่เป้าหมายเนี่ยนะครับแล้วปิดไปแล้วเนี่ยก็ wait and see เหมือนกันสำหรับภาพของ Set 50 Index Future นะครับวันนี้ผมว่าเกมในการเก็งกำไรเนี่ยเราไปเน้นหุ้นรายตัวดีกว่าเพราะว่าหุ้นรายตัวหลายๆตัวเนี่ยมันเป็นการ กลับตัวเนี่ยที่หลายๆตัวที่มันมีการกลับตัวที่แบบจากโซนล่างเนี่ยเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาไล่คุยกันในตัวของหุ้นรายตัวนะครับเราไป product อื่นก่อนก็คือตัวของราคาทองคำนะครับสำหรับทองคำเนี่ยวันศุกร์เนี่ยพยายามจะ test new high นะครับแต่สังเกตว่าขึ้นไปทำ new high เนี่ยแล้วมันก็ไม่ผ่านนะครับแล้วก็โดนขายลงมาเป็น shooting star นะครับแนวโน้มหลักเรายังมองเหมือนเดิมนะครับว่าปีนี้เนี่ยเวลา break high เนี่ยไม่ค่อยอยากให้ follow ตามนะครับเนื่องจาก RSI มัน overbought เนี่ยทั้งภาพ monthly นะครับ ทั้งในภาพของ daily เลยนะครับเรามองว่าโดยรวมเนี่ยมีโอกาสจะพักตัวมากกว่าสำหรับตัวของทองคำนะครับถ้าเล่นสั้นก็เล่นฝั่ง short ลงมาสำหรับคนที่แบบ รอซื้อตามแนวโน้มหลักก็รอย่อแล้วค่อยซื้อนะครับเราไม่แนะนำซื้อในจุดที่ราคาเนี่ยห่างเส้นค่าเฉลี่ยเยอะๆแบบนี้นะครับ มาต่อที่ราคาน้ำมันดิบใน SYNEX นะครับราคาน้ำมันเนี่ยตอนนี้ผมมองภาพเป็น sideway down นะครับแต่เวลาลงมาที่แนวรับเนี่ยมันก็คงมีรอบ technical rebound แหละนะครับพอรอบที่แล้วเนี่ยจุด breakout เนี่ย high ก่อนหน้าที่มันเบรกก็แถวนี้นะครับประมาณใกล้ๆตรง 70.5 นะครับเบรกขึ้นไปเวลาย่อกลับมาก็เลยมองเป็นแนวรับนะครับก็มีโอกาสจะ rebound แต่อย่าลืมว่าการ rebound เนี่ยเราก็คงไม่มอง upside เยอะเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยมันก็มีการกด high ที่ต่ำลงมาเรื่อยๆเราก็อาจจะใช้ตรงนี้เป็นหาในการหาแนวต้านนะครับว่าแนวต้านประมาณไหนก็คร่าวๆประมาณ72สำหรับตัวของราคาน้ำมันดิบใน SYNEX สำหรับตัวของแนวโน้ม ค่าเงินนะครับสำหรับตัวของแนวโน้มค่าเงินเนี่ย Dollar Index นะครับที่แข็งค่ามาอย่างต่อเนื่องเนี่ยเราก็เริ่มเห็นการเปลี่ยนมาเป็นการสร้างฐานละนะครับ ดอลลาร์เนี่ย รอบนี้เนี่ยแข็งมาตั้งแต่ช่วงเดือน ตุลานะครับแข็งมาในช่วงเดือนตุลาก็คือแนวโน้มเนี่ยเป็น sideway up ไปเลยยาวไปถึงนี้นะครับเริ่มจากต้นเดือนตุลาเนี่ย แล้วก็ยาวไปถึง แถวตรงนี้นะครับเป็น sideway up แต่ตอนนี้เนี่ยเราเริ่มมองเป็น sideway แล้วล่ะเพราะว่า ไม่ทำ high ใหม่ละนะครับเริ่มไม่ทำ high ใหม่ละก่อนหน้านี้จะเป็นการทำ higher high นะครับ higher high ขึ้นมาเรื่อยๆตอนนี้เริ่มติด high เดิมละแถว110เริ่มไม่ทำ high ใหม่ละแต่เราก็คงไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นการแบบอ่อนค่ามาเร็วนะครับมันน่าจะเป็น sideway ก่อนมากกว่าเพราะลองมาดูตรงนี้นะครับตอนจังหวะที่ดอลลาร์เนี่ยเป็นแนวโน้ม sideway down เนี่ย เวลามันจบ sideway down เนี่ยจะเห็นว่า มันก็ sideway ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับเป็น sideway ก่อนแป๊บหนึ่งแล้วเปลี่ยนมาเป็น sideway up นะครับเราเลยคิดว่าดอลลาร์เนี่ยส่วนใหญ่ที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้กลับแบบ V shape ก็คือเป็น sideway up เสร็จนะครับ sideway ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมามองอีกทีว่ามันจะเปลี่ยนมาเป็น sideway down หรือเปล่าตอนนี้ก็เลยได้ภาพว่าดอลลาร์เนี่ยเริ่มเป็น sideway ละเริ่มเป็นกรอบ sideway ละเวลาดอลลาร์เริ่มเป็นกรอบ sideway แล้วเนี่ยนะครับยูโรดอลลาร์เนี่ยก็จะเริ่มกลับมาเล่นง่ายขึ้นนะครับก่อนหน้านี้เราจะไปเน้นเล่น short ตัวของเงินเยนนะครับแต่ตัวเงินเยนเนี่ยก็ปรับตัวลงมาระดับหนึ่งแล้วนะครับเราก็เลยมาดูในตัวยูโรดอลลาร์บ้างว่ายูโรดอลลาร์เนี่ยถ้ามันเริ่ม ยืนเป็นกรอบเนี่ยกรอบไหนที่ใช้เล่นได้นะครับกรอบที่ใช้เล่นได้คือ 1.02 เนี่ยจะเป็นแนวรับส่วน 1.05 เนี่ยจะเป็นแนวต้านนะครับก็เน้นปรับตัวลงแล้วก็ค่อยเปิด long สำหรับยูโรดอลลาร์นะครับ เรามาต่อกันที่ตัวของ Sector Rotation นะครับสำหรับ Sector Rotation ตอนนี้กลุ่ม Tourism นะครับเข้ามาในโซน Leading แล้วนะครับกลุ่มที่กำลังจะเข้าก็จะมี Transportation นะครับกลุ่ม Construction Material นะครับกลุ่มปิโตรนะครับกลุ่ม Healthcare ออกจาก Lagging แล้วนะครับมาที่โซนของ Improving ละสำหรับกลุ่มของ Healthcare นะครับ โอเคก็เดี๋ยวไปที่หุ้นแนะนำแล้วกันนะครับคือ หุ้นแนะนำส่วนใหญ่เนี่ยมันก็คงต้องเป็นแนว mean reversion แหละนะครับเพราะว่าเราก็มองว่าตลาดมันเข้าสู่รอบ technical rebound ละนะครับเดี๋ยวผมก็พยายามหา mean reversion หลายๆแบบเนี่ยมาให้ดูนะครับคือจริงๆมันมีเยอะกว่าตัวที่เราแนะนำนะครับแต่ก็ดูเป็นไอเดียแล้วกันว่า เราเล่น mean reversion เนี่ยเล่นแบบไหนได้บ้างนะครับ ตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวของ JMT นะครับสำหรับ JMT เนี่ยวันศุกร์เนี่ยหลุด low ไปก่อนนะครับ แต่สังเกตว่าหลุดเป็นแค่หางแล้ว candle เนี่ยกลับตัวดังนั้น การหลุด low เนี่ยมันคือ false breakdown ตาม set index เลยนะครับ ประกอบกับ RSI ที่เกิด divergence ด้วยดังนั้น JMT เนี่ยมีโอกาสจะเล่นรอบในการเกิด technical rebound กลับขึ้นไปนะครับ แนวต้านคือ 15 แล้วก็ 15.6 แนวรับ 14.2 stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า 13.6 สำหรับตัวของ JMT นะครับ อันนี้ก็คือ false breakdown นะครับ ตัวถัดมาคือ PTTGC นะครับ ID ของ PTTGC เนี่ยคือ mean reversion เหมือนกันนะครับ มี divergence เหมือนกันนะครับจากตัวด้านล่างนะครับ แต่ key สำคัญของ PTTGC เนี่ยผมมองว่ามันคือเรื่องของ gap นะครับ การที่มันเปิด gap ลงมาแบบนี้เนี่ยผมคิดว่า gap ตรงนี้มันคือ exhaustion gap ดังนั้น PTTGC เนี่ยมีโอกาสจะฟื้นกลับขึ้นมาปิด gap ได้นะครับ เป้าหมายคือ 21.3 แนวรับคือ 20.1 นะครับ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า 19.6 สำหรับตัวของ PTTGC นะครับ ก็เป็นการเล่น mean reversion แบบหนึ่งก็คือเล่นเรื่องของตัวของ gap นะครับ ตัวถัดมานะครับก็จะเป็นตัวของ STA นะครับสำหรับ STA เนี่ยก็เป็นหุ้นที่เราไม่ได้หยิบมาแนะนำนานนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็ลงแบบ ลงต่อเนื่องเลย แล้ว candlestick เนี่ย ไม่มีกลับตัวเลยนะครับแทบจะ 3 สัปดาห์มาแล้วเนี่ยนะครับ candle ไม่กลับตัวเลย จนมาวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยแหละ candle เนี่ยเป็นการกลับตัวครั้งแรกในรอบ 3 สัปดาห์นะครับ RSI ยังอยู่ในเขตของ oversold อยู่เลยนะครับดังนั้นก็มีโอกาสที่จะฟื้นจนทำให้ RSI เนี่ยออกจากเขต oversold ขึ้นไปได้นะครับ แนวรับ 14.8 stop loss ถ้าต่ำกว่า 14.4 เป้าหมายคือ 15.4 แล้วก็ 16 บาทสำหรับ STA นะครับ ก็ไม่ได้หยิบมาแนะนำนานละ จนเราเริ่มเห็นสัญญาณการกลับตัวเนี่ยแหละ ก็เลย หยิบมาแนะนำนะครับ สำหรับหุ้นนอกเซ็ตร้อยนะครับ ก็จะเป็นตัวของ SYNEX นะครับสำหรับ SYNEX ก็โดนขายลงมาแรงเหมือนกันเพราะว่ามันหลุดต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันลงมานะครับ ตัวนี้ก็มีคำถามเข้ามาในสัปดาห์ที่แล้วเหมือนกันว่าโซนแนวรับเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ เราก็มองที่โซนประมาณ 11 บาทเนี่ยแหละนะครับ น่าจะเป็นโซนของแนวรับ จะเห็นว่ามันแตะที่แนวรับไปเสร็จเนี่ย candlestick เนี่ยก็เกิดการกลับตัวเป็น hammer ทันทีนะครับ ผมก็เลยคิดว่าตัวของ SYNEX เนี่ยก็น่าจะเข้าสู่รอบ technical rebound ได้เหมือนกันนะครับ แนวรับ 10.7 นะครับแนวรับ 11.2 นะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า 10.7 ส่วนเป้าหมายคือ 11.8 แล้วก็ 12.2 สำหรับตัวของ SYNEX ตัวถัดมาคือตัวของ TMAN นะครับสำหรับตัวของ TMAN เนี่ยมันจะเป็นการลงตามกรอบของ Sideway Down นะครับเราจะเห็นว่ามันก็ทดสอบกรอบล่างไปแล้วตอนวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับแต่ทดสอบกรอบล่างเสร็จปุ๊บเป็นหางยาวเลยนะครับก็เลยทำให้ตรงนี้เป็น candle กลับตัวเหมือนกันนะครับเรื่องของ RSI ก็น่าสนใจเหมือนกันก็คือตัวของ RSI เนี่ย เข้าสู่เขต oversold นะครับ แล้วก็ออกมาจากเขต oversold ได้แล้วนะครับอย่างรอบที่แล้วเนี่ยตอนนี้มันเข้าสู่เขต oversold แล้วออกจากเขต oversold ได้เนี่ยก็ถือว่า rebound ได้ดีเลยคือออกจากเขต oversold ตรงแท่งนี้นะครับแล้วก็ rebound จนเข้ามาหากรอบบนเลยนะครับทำให้ผมมองว่าตัวของ TMAN เนี่ยก็มีพื้นที่ในการเล่นรอบ rebound เยอะเหมือนกันนะครับแนวรับคือ 12.7 นะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า 12.2 นะครับเป้าหมายคือ 13.6 แล้วก็ 14.2 นะครับจริงๆแนว mean reversion เนี่ย จริงๆมันมีหลายตัวมากกว่านี้นะครับนี่ที่ผมพยายามเลือกมาเนี่ย ที่ผมยกเป็นตัวอย่าง 5 ตัวเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมาจากคนละแบบเลยนะครับก็คืออยากให้นักลงทุนเนี่ยเอาไปเป็นไอเดียนะครับว่าถ้าเล่นเล่น mean reversion เล่นแบบไหนได้บ้าง คือ JMT เนี่ยคือ false break นะครับ PTTGC คือ exhaustion gap นะครับตัวของ STA นะครับอันนี้คือ oversold แบบลึกๆมากๆแล้ว candle กลับตัวเป็นวันแรกในรอบหลายๆสัปดาห์นะครับส่วนตัวของ TMAN เนี่ยนี่ก็ basic นะครับก็คือตามกรอบของ Downtrend Channel แล้วแตะกรอบล่างของ Downtrend Channel เนี่ยแล้วเป็นสัญญาณการกลับตัวนะครับสำหรับคนที่บอกว่าไม่ชอบเล่นหุ้นแนว mean reversion นะครับชอบเล่นหุ้นแข็งแกร่งเนี่ยก็คงต้องมาดูตัวของSAMARTนะครับ สำหรับตัวSAMARTจะเป็นแนว breakout ตัวเดียวในวันนี้นะครับเพราะหลักๆวันนี้ธีมเรามาเรื่องของ mean reversion นะครับ สำหรับSAMARTเนี่ย breakout อะไรนะครับก็ breakout downtrend channel แหละสำหรับตัวของSAMARTนะครับก็เป็นการทำ double bullish divergence นะครับก็มี divergence รอบหนึ่งเนี่ยเกิดตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็มาเกิด divergence รอบถัดมาที่ตรงนี้นะครับคือ divergence รอบแรกเนี่ยตอนมันขึ้นเนี่ยมันไม่ผ่าน downtrend channel นะครับแต่ divergence รอบที่2เนี่ยมีการ break out ผ่าน downtrend channel ขึ้นมาแล้วนะครับทำให้แนวโน้มเนี่ยมีโอกาสจะพลิกจาก sideway down เนี่ยกลับมาเป็นขาขึ้นเหมือนเดิมนะครับแนวรับคือแนวเบรกที่ประมาณใกล้ๆตรง 6.7 6.75 stop loss ถ้าต่ำ 6.5 นะครับเป้าหมายคือ 7.1 แล้วก็ 7.45 สำหรับตัวของSAMARTนะครับ ก่อนจะไปคำถามนะครับไปที่ตัวของ DR นิดนึงก็คือตัวของ DBS 19 นะครับตัวนี้ก็แนวโน้มหลักเป็นขาขึ้นแหละเพราะว่าย่อมาเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่าเส้น up trend line นะครับ MACD ตัดขึ้นเหนือเส้น Signal ในสัปดาห์ที่แล้วแล้วแหละนะครับแล้วก็ตอนนี้ MACD เนี่ยก็ยังฟื้นตัวมายืนเหนือระดับศูนย์อีกนะครับเพื่อทำให้ DBS 19 เนี่ยก็มีโอกาสที่จะ ฟื้นตัวขึ้นไปได้ต่อเนื่องนะครับ โอเคนะครับนี่ก็ครบถ้วนสำหรับ หุ้นแนะนำละนะครับ เดี๋ยวถัดมาเราก็มาต่อกันที่ตัวของคำถามนะครับสำหรับคำถามตัวแรกเนี่ยเป็นหุ้นในกลุ่มแบงค์นะครับ ขอแนวต้านตัวของ K-Bank มานะครับ คือตอนนี้นะครับผมมองว่ากลุ่มแบงค์เนี่ยมันจะเริ่มมีความอ่อนแรงลงนะครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ย K-Bank เริ่มไม่ทำ new high ละนะครับ จะเห็นว่า K-Bank เริ่มติด high เดิมละ ดังนั้นแนวต้านของมันเนี่ยก็คงแถวนี้แหละนะครับ ประมาณช่วง 163.5 นะครับ ส่วนแนวรับก็แถวประมาณ 156 155 สำหรับตัวของ K-Bank นะครับ ตัวถัดมาเป็นตัวของ Gable นะครับ Gable เนี่ยก็เล่นรอบ Technical Rebound ได้แหละนะครับ ก็คือลงมาที่ low เดิม ยืนได้ไม่หลุดนะครับ RSI เกิด Divergence ที่ชัดเจนนะครับ Candlestick กลับตัวแล้ว ดังนั้นก็เป็นจุดเล่นละสำหรับ Gable นะครับ แนวรับก็ 2.6 Stop Loss ถ้าต่ำกว่า 2.54 นะเป้าหมายก็ 2.82 สำหรับตัวของ Gable นะครับ ส่วนตัวของ Global นะครับก็โดนขายลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ คือ Monthly เนี่ยยังไม่แตะ Oversold นะครับ Weekly เนี่ย Oversold มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ แต่ key สำคัญเนี่ยอยู่ที่ Daily มากกว่านะครับ คือ Daily เนี่ยอันนี้ก็ Oversold มานานแล้วล่ะนะครับ แต่ประเด็นคือ Candlestick แท่งนี้เนี่ยดูเป็นแท่งกลับตัวละในตัวของ Daily นะครับ เพราะว่ามีหางที่ค่อนข้างยาวเหมือนกันสำหรับตัวของ Global ดังนั้นก็มีโอกาสจะเห็นรอบ Technical Rebound สำหรับตัวของ Global ได้นะครับ ถัดมาเป็นตัวของไทยคมนะครับ ไทยคมเนี่ย Oversold จาก RSI แล้วตอนนี้ออกมาจากเขต Oversold ก็มีโอกาสจะเกิด Technical Rebound แหละนะครับ เป้าหมายคือ 11.7 สำหรับเส้น 20 วันของไทยคมนะครับ Candle กลับตัวก็เล่นรอบ Technical Rebound ได้นะครับ คือวันนี้หุ้นหลาย ๆ ตัวเนี่ยมันก็คงเล่นรอบ Rebound ได้แหละนะครับ เพราะหลาย ๆ ตัวก็น่าจะเป็น Candle กลับตัวนะครับ ส่วน GULF เข้าได้ไหมผม GULF ผมเฉย ๆ นะครับ คือ GULF ผมมอง sideway นะครับ แล้วตรงเนี้ยมันก็อยู่กลางๆกรอบ sideway นะผมว่าซื้อตรงนี้ก็ไม่ได้เปรียบนะครับ risk reward มันไม่ได้สำหรับตัวของ GULF นะครับ ส่วน SYNEX ผมคุยไปแล้วนะเป็นหุ้นแนะนำนะครับจริงก็ซื้อได้เลยแหละสำหรับตัวของ SYNEX นะครับ ส่วนตัวของ VGI นะ VGI เนี่ยก็เกิด candle กลับตัวเหมือนกันนะครับVGI เนี่ยมันจะเป็นแนว pullback ซะมากกว่า เพราะแนวโน้มหลักเนี่ยมันเป็นขาขึ้นนะครับ แล้วถอยลงมาแถวโซนแนวรับเกิด candle กลับตัวเนี่ยก็คงเกิดรอบ technical rebound ขึ้นมาประมาณสัก 3.2 สำหรับ VGI นะครับ ส่วน JMT เราคุยไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เราเลือกกลับมาเป็นหุ้นแนะนำแล้วสำหรับ JMT ก่อนหน้านี้เราก็หายไปนานเหมือนกันสำหรับ JMT นะครับเพราะก่อนหน้านี้มันลงแรงนะครับ เราก็ต้องรอจนกว่าจะเห็น candle กลับตัวละเราก็หยิบมาแนะนำละนะครับ ส่วน SYMC นะครับ SYMC ก็คงเกิดรอบ technical rebound เหมือนกันนะครับ คือวันนี้คำถามเนี่ยผมว่า หลายๆตัวคง call technical rebound แหละเพราะว่า candlestick ก็กลับตัวชัดเจนนะครับ RSI ก็ยังอยู่ในเขต oversold อยู่ดังนั้นก็น่าจะมี rebound ขึ้นมานะครับแนวต้านแรก 6.5 นะครับส่วนแนวต้านที่ 2 ก็มาแค่ตรง 6.8 สำหรับ SYMC นะครับ STA เราคุยไปเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเป็นหุ้นแนะนำนะครับตัวนี้ก็กลับมาแนะนำแล้วเหมือนกันสำหรับตัว STA นะครับ ถัดมาเป็น CP Axtra นะครับ CP Axtra เนี่ย วันศุกร์เนี่ยอยู่ดีก็หลุด low ลงมานะครับแต่ช่วงนี้นะครับเราก็มองว่าหุ้นที่หลุด low เนี่ย น้ำหนักเนี่ยมันน่าจะเป็น false break ซะมากกว่าดังนั้นถ้าเล่น CP Axtra เนี่ยก็คงเล่นแถวนี้แหละนะครับถ้าเกิดแบบเอาเป๊ะๆเนี่ยก็คือ หลุด low ที่ 24.9 เราก็ต้องกลับมายืน 24.9 ก็เป็นจุดเข้าซื้อนะครับส่วน stop loss จะมอง 24 อย่างนี้ก็ได้นะครับ สมมุติเรามอง 25 เลยแล้วกันเลขกลมๆว่าเราซื้อ 25 อย่างเงี้ย stop loss 24 ก็ 1 บาทนะครับส่วนเป้าหมายเนี่ยถ้ามันเป็น false breakdown จริงๆเนี่ยเราอาจจะมองมาที่เส้น 20 เนี่ยประมาณ 27.5 นะครับ risk reward คร่าวๆเนี่ยมันก็อยู่ประมาณสัก 1.5 ต่อ 1 สำหรับตัวของ CP Axtra นะครับ ส่วน BDMS นะ BDMS เนี่ยจะเป็นแผนคล้ายๆกับ CP Axtra เหมือนกันก็คือ อาจจะเกิด false breakdown ขึ้นมาได้นะครับ low เนี่ยหลุดมาแล้วนะครับดังนั้นเราต้องรอกลับมายืนเหนือ low ก่อนก็คือประมาณช่วง 23.2 กลับยืน 23.2 เนี่ยก็จะเป็นจังหวะในการเข้าซื้อสำหรับ BDMS นะครับส่วนเป้าหมายก็แถว 24.4 แถวนี้ถึงประมาณช่วง 25 นะครับสำหรับ BDMS นะครับ Stop loss ก็อาจจะต้องวางประมาณสัก 22.5 สำหรับ BDMS นะครับ JMT คุยไปเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นหุ้นแนะนำนะครับถัดมาเป็น B-Grim นะครับ B-Grim ก็เกิด Divergence นะครับเกิด Candlestick กลับตัวดังนั้นก็สามารถเก็งกำไรได้นะครับ Stop loss low เดิมไปเลยนะครับส่วนเป้าหมายเนี่ย 14.2 ถึงช่วง 15 บาทสำหรับตัวของ B-Grim นะครับ มาที่ตัวของเอราวัณนะครับ เอราวัณรอรับ 3.14 มีโอกาสจะได้ไหมครับหรือว่าต้องเปลี่ยนนะครับอย่างเอราวัณเนี่ยเราต้องเปลี่ยนแนวรับแล้วล่ะนะครับเพราะว่า ตอนที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเวลาเรายังไม่เห็นเซตกลับตัวเนี่ยเราก็จะไปรอ low เดิมนะครับแต่ตอนนี้เราเริ่มเห็นว่าเซตมันเป็น false break ละบางครั้งเราจะไปรอ low เดิมเงี้ยมันก็ไม่ได้ละนะครับเพราะภาพตลาดเนี่ยมันก็จะมีผลกับเรื่องของหุ้นรายตัวนะครับดังนั้นตัวของเอราวัณเนี่ยผมคิดว่าเราต้องเลื่อนจุดซื้อมาละนะครับ 3.14 ท่านจะเป็นจุดซื้อเนี่ยเป็นจุด stop loss แทนละนะครับส่วนแนวรับเนี่ยก็จะแถวประมาณ 3.28 3.26 นะครับส่วนแนวต้านก็ 3.5 สำหรับตัวของเอราวัณนะครับ ถัดมาเป็นตัว Origin นะถามว่า Origin มีสัญญาณการกลับตัวหรือยังก็มีละนะครับคือจะเห็นว่าวันนี้เนี่ย ถามมาเนี่ยมันเปลี่ยน sentiment จากหลายๆวันที่ ผ่านมาเหมือนกันนะเพราะหลายๆตัวก่อนหน้านี้ มันซื้อไม่ได้แต่ว่าตอนนี้เราเริ่มเห็น candle กลับตัวของ Origin ละRSI ก็อยู่ในเขต oversold นะครับเราก็คิดว่าเกิด technical rebound แหละก็รับ 3 บาท stop loss เนี่ย 2.94 นะครับส่วนเป้าหมายก็แถวประมาณ 3.32 สำหรับ Origin นะครับก็เล่นรอบ technical rebound ได้แล้วนะครับ ถัดมาเป็นตัวของ AAI นะครับ รอรับที่ราคาไหนดีนะตัวนี้ผมคิดว่า มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับตัวนี้หลุดแนวรับจะเห็นว่าหลุดแนวรับแล้วไม่มี candle กลับตัวเลยดังนั้นกราฟเนี่ยไม่สวยสำหรับ AI นะครับนี่ถือว่าเป็นตัวที่ไม่ค่อยดีเลยนะครับเพราะวันนี้เราคุยกันมาเนี่ย เราให้จุดซื้อได้แทบไปทุกตัวเลยแต่ตัวนี้เราคิดว่ากราฟแย่นะครับสำหรับตัวของ AI นะครับ มีคำถามมาวันเสาร์ผมไปเที่ยวไหนแวะกินก๋วยเตี๋ยวที่ราชบุรีหรือเปล่าใช่นะผมกินก๋วยเตี๋ยวที่ราชบุรีนะเพราะผมเป็นคน ราชบุรีอยู่แล้วนะครับก็อาจจะเห็นผมในตามราชบุรีไม่ต้องแปลกใจนะครับก็จริงก็เข้ามาทักทายได้นะครับ ส่วนตัวของ BTS นะ BTS ก็กรอบก็เป็นลักษณะ ของ Sideway ถึง Sideway up แหละนะครับถ้าใครมอง Sideway up เนี่ยก็จะเล่นประมาณนี้นะครับก็คือกรอบล่างมันคือแถวประมาณใกล้ๆตรง 5.75 นะครับส่วนแนวต้านด้านบนเนี่ยก็ประมาณช่วง 6.7 หรือประมาณ 6.5 แถวนี้นะครับเรามองเป็น Sideway up สำหรับ BTS นะครับแต่ตรงนี้มัน rebound จากกรอบล่างมาเยอะละถ้าคนจะเล่นก็ต้องรอจังหวะให้มันถอยมาใกล้ๆกรอบล่างนิดนึงนะครับ ส่วนตัวของ Medis นะครับ Medis ถามว่ามีการกลับตัวไหมก็เป็น candle กลับตัวแหละสำหรับตัวของ Medis นะครับ แนวต้านนะครับคงใกล้ๆตรง 8.8 นะครับแนวรับนะ8บาท 8.1 นะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า low เดิมที่ 7.6 นะครับคือตัวไหนที่มี candle กลับตัวตอนวันศุกร์ที่ผ่านมาเวลาเราเล่นเนี่ยเราใช้ low เดิมเนี่ยเป็นจุด stop loss ไปเลยนะครับ ส่วนตัวของ TLI นะครับ TLI ผมว่าตรงนี้จะเล่นไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่ามันอยู่กลางกรอบ sideway นะครับ TLI มันมี ต้นสัปดาห์เนี่ยลงมาที่กรอบล่างคือ10บาทนะครับส่วนกรอบบนเนี่ยมันคือ 11.5 นะครับดังนั้นตรงนี้อยู่ตรงกลางผมก็เลยคิดว่า 10.2 ก็ไม่ค่อยน่ารับเท่าไหร่นะครับก็เน้น wait and see ดีกว่า ส่วน OSP ก็คงมอง technical rebound แหละนะครับ candle กลับตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ RSI เกิด divergence นะครับก็เล่นรอบ technical rebound กลับไปแถว 16.1 ได้อีกรอบหนึ่งนะครับถามว่าตรงนี้รับได้เลยไหมก็สามารถรับได้เลยนะครับ มีคำถามตัวของ Bitcoin มานะครับก็ เราไปดูนิดนึงแล้วกันว่าตัวของ Bitcoin เนี่ยเป็นยังไงก็ สำหรับ Bitcoin เนี่ยผมมองเป็น sideway มากกว่านะครับจะเห็น Bitcoin ช่วงหลังเนี่ยมันก็ high เดิมเนี่ยก็ไม่ผ่านละนะครับตอนนี้ MACD เนี่ยโมเมนตัมก็เป็นลบละทำให้ผมมองว่า Bitcoin เนี่ยมันเป็น sideway มากกว่า กรอบล่างของมันเนี่ยอยู่แถวประมาณใกล้ๆตรง 90,000 นะครับผมคิดว่ามีโอกาสจะลงมาทดสอบตาม กรอบล่างได้สำหรับตัวของ Bitcoin นะครับส่วนตัวของ Top Thai Oil ก็มี Candle กลับตัวละตัวนี้คือเงื่อนไขของ False Breakdown นะครับก็คือหลุด low ลงมานะครับ แต่ดึงกลับมายืนได้ candle กลับตัว RSI เกิด divergence ด้วยนะครับดังนั้นเราเลยคิดว่ามีโอกาสจะเกิดรอบ rebound มาที่ 26 นะครับแนวรับก็แถวนี้ได้เลยนะ 24.5 นะครับ stop loss ผมว่าประมาณสัก 23.5 ก็ได้สำหรับตัวของ Top Thai Oil นะครับ มาที่ตัวของ OR นะครับ OR ก็ มี candle ในการกลับตัวแหละนะครับก็สามารถมองเล่น rebound ได้แต่ผมคิดว่า OR เนี่ยอาจจะดู ความน่าสนใจในการเล่นรอบ rebound เนี่ยอาจจะน้อยกว่าตัวอื่นนะครับเพราะว่า มันเส้น 20 วันเนี่ยมันอยู่ใกล้เกินไปก็เลยคิดว่า upside มันไม่ได้เยอะมากนะครับผมก็แนะนำว่าเล่นตัวอื่นไปก่อนละกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จบมุมมองเทคนิคประมาณนี้นะครับจะเห็นว่าหลายๆตัวเนี่ยเป็นแนว mean reversion นะครับพยายามใช้ low ของวันศุกร์เนี่ยเป็น stop loss ไปแล้วก็เวลาเล่นเนี่ยเป้าหมายก็มองไปแถวเส้น SMA 20 นะครับก็เริ่มเห็นภาพที่มันดีมากขึ้นสำหรับตัวของ Set Index นะครับหุ้นหลายๆตัวเริ่มมีการกลับตัวแล้วเราไม่ได้เจอบรรยากาศแบบหุ้นหลายๆตัวมีการกลับตัวขนาดนี้มาสักระยะแล้วเหมือนกันนะครับดูจากการตอบคำถามก็ได้ว่าปกติก่อนหน้านี้เราก็เบรกเยอะแต่ช่วงนี้เราก็เริ่มไม่ได้เบรกอะไรเท่าไหร่ละนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ